สวัสดีนักเรียนเราก็มาดูเฉลยเรื่องระบบใบสำคัญ หน่วยที่ห้าข้อหนึ่งนะเราก็มาดูโจทย์อันนี้มันจะมีการส่งคืนชำระหนี้บางส่วน บริษัทชอบค้าจำกัดใช้ระบบใบสำคัญเพื่อควบคุมการจ่ายเงินทะเบียนใบสำคัญมีช่องเดบิตนะซื้อสินค้าค่าขนเข้าภาษีซื้อแล้วก็บัญชีอื่นๆใบสำคัญค้างจ่ายมียอดคงเหลือจากเดือนก่อนดังนี้ ห้าขีดห้า นำโชค สองห้าหกแปดศูนย์ ห้าขีดสิบ ร้านสายฝน สามห้าสามหนึ่งศูนย์ ห้าขีดสิบแปด กรมสรรพากร หกพัน ห้าขีดสิบเก้า สำนักงานประกันสังคม แปดพัน รวมยอด เจ็ดสี่เก้าเก้าศูนย์ เธอก็เอายอดเนี้ยไปใส่ในแยกประเภทใบสำคัญเป็นยอดยกมาทางด้านเครดิต เขาได้ให้เปิดไหม แยกประเภทใบสำคัญเป็นยอดยกมาทางด้านเครดิต เจ็ดสี่เก้าเก้าศูนย์ แค่นี้ เสร็จแล้วเราก็มาดูรายการที่เกิดขึ้นในระหว่างเดือนมิถุนา รายการแรกเขาบอกว่าตั้งวงเงินสดย่อย ห้าพัน และจ่ายเช็คให้พนักงานรักษาเงินสดย่อยในวันนี้ เราก็ทำใบสำคัญขึ้นมา แล้วก็ไปลงในทะเบียนใบสำคัญ วันที่หนึ่งมิยอหกขีดหนึ่งจ่ายให้ผู้รักษาเงินสดย่อยตั้งวงเงินสดย่อย ห้าพัน อ่าช่องอื่นๆนะใส่ช่องอื่นๆคือ ห้าพัน เพราะมันมีแค่ที่แตกออกมาซื้อค่าขนเข้าภาษีซื้อไม่มีก็ใส่ช่องอื่นๆเมื่อใส่ช่องอื่นๆก็โพสต์ไปแยกประเภทเราไม่ได้โพสต์ เขาให้โพสต์ไปทันทีนะ ต่อไป เราก็จ่ายเช็คก็มาลงในทะเบียนจ่ายเช็คนะวันที่หนึ่ง ห้าศูนย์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 หนึ่ง ผู้รักษาเงินสดย่อย หกขีดหนึ่ง ห้าพัน ก็เอาวันที่กับเลขที่เช็คไปใส่ในช่องการจ่ายเงิน วันที่เจ็ด ห้าศูนย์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 หนึ่ง ต่อไป วันที่สี่จ่ายเช็คให้ร้านสายฝนได้ส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ สายฝนก็คือ ห้าขีดสิบ อันนี้ สามห้าสามหนึ่งศูนย์ ก็ไปลงในทะเบียนจ่ายเช็คนะ ห้าขีดสิบ สามห้าสามหนึ่งศูนย์ ร้านสายฝน เลขถัดมาก็คือ ศูนย์ศูนย์สอง วันที่สี่ เขาบอกว่าให้ส่วนลด กี่เปอร์เซ็นต์นะ สองเปอร์เซ็นต์ ให้ส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ แต่นี้เธอก็ไปดูที่ยกมา เขาบอกว่ารวมมูลค่าเพิ่มแล้ว เพราะฉะนั้นเธอลดจากตัวนี้ไม่ได้ เธอต้องเอาตัวนี้คูณเจ็ดหารร้อยเจ็ดแล้วถึงคูณ สองเปอร์เซ็นต์ สามห้า สามหนึ่งศูนย์ สามห้าสามหนึ่งศูนย์ คูณเจ็ดหารร้อยเจ็ด ก็จะได้ภาษีที่ติดอยู่ในนี้ สองพันสามร้อยสิบ ลบสามห้าสามหนึ่งศูนย์ เป็นยอดที่เอามาคิดส่วนลด สามหมื่นสาม สามหมื่นสาม คูณ สองเปอร์เซ็นต์ ได้หกร้อยหกสิบ ก็จะใส่ช่องส่วนลดรับ หกร้อยหกสิบ ลบกันก็เป็นเช็คที่จ่าย สามสี่หกห้าศูนย์ ก็ไปลงในช่องการจ่ายเงินที่ ห้าขีดสิบ มันไม่ได้อยู่ที่เรา เราก็มาทำตำหนิตรงนี้ไว้ ว่าใบนี้เราจ่ายแล้วนะ ที่ครูขีดเส้นนี่ครูจ่ายแล้วนะ ต่อไปวันที่เจ็ดซื้อสินค้าจากบริษัทชอบค้า สามหมื่นห้าพัน ภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไข ห้าทับสิบ ทำใบสำคัญและมาลงในทะเบียนใบสำคัญ วันที่เจ็ด หกขีดสอง บริษัทชอบค้าซื้อสินค้า ห้าทับสิบ เอ็น ทับสี่สิบ สามหมื่นห้าพัน ก็ลงในช่องซื้อก็ สามหมื่นห้าพัน คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สองสี่ห้าศูนย์ บวกกันก็เป็นหนี้ทั้งหมดเท่ากับใบสำคัญที่เราต้องทำขึ้นมา สามเจ็ดสี่ห้าศูนย์ เสร็จแล้วเพราะวันนี้ยังไม่ได้จ่าย ต่อไปวันที่ เก้า จ่ายค่าขนส่งให้บริษัทเสรีขนส่ง สองพันห้าร้อย อันนี้ต้องลงทั้งสองเพราะจ่ายแล้วทำใบสำคัญแล้วก็ไปจ่ายเช็ค อ้าวเราก็มาลงในทะเบียนใบสำคัญ หกขีดสาม วันที่เก้า บริษัทเสรีขนส่งจ่ายค่าขนส่ง สองพันห้าร้อย ลงในช่องค่าขนเข้า สองพันห้าร้อย เสร็จแล้วก็มาเขียนเช็ค ลงในทะเบียนจ่ายเช็ค วันที่เก้า ศูนย์ศูนย์สาม บริษัทเสรีขนส่ง หกขีดสาม สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย เสร็จแล้วเธอก็วันที่กับเลขที่เช็คไปลงในช่องการจ่ายเงิน เสรีขนส่งนี่วันที่เก้า ห้าศูนย์ศูนย์สาม ต่อไปวันที่ สิบเอ็ด ชำระหนี้ให้กรมสรรพากร ก็คือที่ยกมานี่ ห้าขีดสิบแปด เธอก็ไปเขียนเช็คจ่ายให้กรมสรรพากร หกพัน ครูขีดแล้วครูจ่ายแล้วนะ ครูก็ไปลงในทะเบียนจ่ายเช็คกรมสรรพากร หกพัน นี่ หกพัน เลขที่ ห้าขีดสิบแปด กรมสรรพากร ห้าศูนย์ศูนย์สี่ ก็ไปลงหมายเหตุช่องการจ่ายเงินของ ห้าขีดสิบแปด เนี่ย ต่อไปวันที่เท่าไหร่ ห้าขีดสิบแปด จ่ายแล้ว ต่อไปวันที่ สิบสาม ส่งคืนสินค้าให้ร้านชอบค้า สองพัน ภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะเวลาซื้อมีเจ็ดส่งคืนก็ต้องลดยอดภาษี ใช้วิธีลดยอดใบสำคัญ อ่า เธอก็ไปดูร้านชอบค้าใบสำคัญที่เท่าไหร่ นี่นะ ใบสำคัญที่หกขีดสอง กี่บาท ลดยอดไป สองพัน อ่ะเธอก็ไปลงในสมุดรายวันทั่วไป วันที่ สิบสามใบสำคัญที่หกขีดสอง นะ เดี๋ยวเงินค่อยใส่ก็ได้ ส่งคืนสินค้าซื้อต้องคู่กับส่งคืน นะ สองพัน แล้วก็ลดยอดภาษีซื้อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ สองพัน คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็เดใบสำคัญจ่าย หกขีดสอง ด้วยยอด สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เธอก็เอาเนี่ยโพสต์ไปแยกประเภทอ่ะเขาให้เธอเปิดใบสำคัญเธอก็โพสต์ไปใบสำคัญนี่เขาไม่ได้ให้เปิด นะเธอก็ไปใบสำคัญจ่าย สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เอาแยกประเภทก่อนนะวันที่สิบสามสมุดรายวันทั่วไปรวหก สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ โพสต์มาจากอันนี้นี่รวหก นะอ้าวเสร็จแล้วเธอก็ไปช่องการจ่ายเงิน ของหกขีดสอง ใน ทะเบียนใบสำคัญหกขีดสอง นะนี่ วันที่สิบสามรวหก อันนี้มันจะเป็นอันเดียวกันบรรทัดเดียวกัน แต่เขาง่ายในการพิมพ์เขาก็เลยทำเป็นสองบรรทัด นี่อันนี้จะเป็นบรรทัดเดียวกันนะ ใส่ปีกกาไว้ นี่ บรรทัดเดียวกัน เขาก็เอาส่งคืนนี่วันที่ส่งคืนก็รวหก ที่ครูบอกว่าถ้าเป็นบรรทัดเดียวกันให้แบ่งครึ่งนี้ แล้วเอาสิบสามรวหกไว้ข้างบนเดี๋ยวจ่ายเงินแล้วค่อยไว้ข้างล่าง อันนี้เขาสะดวกในการพิมพ์เขานะเขาก็ดีลีทเป็นสองบรรทัด แต่เวลาทำจริงมันเป็นบรรทัดเดียวเงี้ย อันนี้ไว้ข้างบนหรือไว้ข้างล่าง ค่อยว่ากัน ส่งคืนแล้วนะ เสร็จแล้วนะโพสไปแยกประเภทแล้วเอามาใส่แล้ว ต่อไปวันที่เท่าไหร่ ซื้อสินค้าจากบริษัทแสงเทียน สี่หมื่นห้าพัน รวมมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ ก็ทำใบสำคัญแล้วไปลงในทะเบียนใบสำคัญ หกขีดสี่ บริษัทแสงเทียนซื้อสินค้า สองทับสิบ เอ็น ทับสี่สิบ นะ สี่หมื่นห้าพัน ภาษี สามเปอร์เซ็นต์ คูณเข้าไปเป็น สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกันเป็นหนี้ทั้งหมด สี่แปดหนึ่งห้าศูนย์ ก็เสร็จแล้ว ต่อไปวันที่ สิบเจ็ด จ่ายชำระหนี้ให้บริษัทชอบค้าทั้งหมด ชอบค้าก็คือวันที่เจ็ดนี้นะ ไปดูซิชอบค้าอันนี้นี่วันที่เจ็ดนี่หกขีดสองแต่นี้เธอก็ดูมันมีช่องเนี้ยไว้เนี่ย มันมีสิบสามหกเนี่ยนะเธอก็ไปดูหนี้มีอยู่เท่านี้ สามเจ็ดสี่ห้าศูนย์ สามเจ็ดสี่ห้าศูนย์ แล้วไปดูวันที่สิบสามรวหก มันอยู่ไหนวะ สิบสามรวหก รายวันรายวัน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ อืม เธอก็เอา สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ไปลบ จะมีหนี้เหลือเท่าไหร่ ค่อยๆ สามเจ็ดสี่ศูนย์ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ลบด้วย สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ลบ ลบที่ส่งคืนนะ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็จะเหลือ สามห้าสามหนึ่งศูนย์ เราก็มาทำในทะเบียนจ่ายเช็ค สามห้าสามหนึ่งศูนย์ หกขีดสิบสอง ด้วยยอดที่เหลือร้านชอบค้าเลขที่ถัดมาก็คือ ศูนย์ห้า แต่นี้มันมีเงื่อนไขในการชำระเงิน เนี่ย ห้าทับสิบ ต้องลดให้เขา ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่นี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องคิดจากยอดนี้ ยอดซื้อคือ สามหมื่นห้าพัน หักด้วยส่งคืนเท่าไหร่ สองพัน เนาะ สามห้าลบ สองพัน จะเหลือเท่าไหร่ สามสาม เอา สามสาม มาคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามหมื่นสามพัน คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อืม ลบกันออกมาเหลือ สามสามหกหกศูนย์ เสร็จแล้วเธอก็ไปช่องการจ่ายเงิน นะ ข้างล่างเนี่ย นี่ข้างบน นี่ข้างล่าง สมมุติว่านี่คือบรรทัดเดียวกัน วันที่ สิบเจ็ด ศูนย์ศูนย์ห้า ก็เสร็จแล้ว นี่ก็ชำระครบแล้ว ต่อไปวันที่เท่าไหร่ นี่จ่ายแล้วนะ วันที่ สิบเจ็ด จ่ายเช็คชำระหนี้ให้บริษัทนำโชคค่าซื้อสินค้าครึ่งหนึ่งที่เหลือจ่ายเดือนหน้า เธอไปดูนำโชค ดูในทะเบียนก็ได้ นำโชค ไม่มีต้องเป็นที่ยกมา เนาะ อ่ะ ที่ยกมา นี่นำโชค ห้าขีดห้า นำโชค สองห้าหกแปดศูนย์ รวมมูลค่าเพิ่มแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อมีการชำระหนี้บางส่วน เธอต้องลบยกเลิกใบสำคัญใบเดิมทิ้ง แล้วก็ออกใบสำคัญใหม่ด้วยยอดสองใบ ด้วยสองใบอ่ะ เพราะเธอชำระ ชำระสองอ่ะ ชำระเป็นสองส่วน สองห้าหกแปดศูนย์ ห้าขีดห้า อันนี้เกิดจากการอะไรเนี่ย เธอต้องรู้ ไม่งั้นเธอลดยอดไม่ถูก จ่ายชำระหนี้เป็นค่าซื้อสินค้า อ่ะ ครึ่งหนึ่งก็หารสอง ทำเป็นสองใบครึ่งหนึ่ง นะ อ่ะ เธอก็มาลงในสมุดรายวันทั่วไป ใบสำคัญที่ ห้าขีดห้า สองห้าหกแปดศูนย์ ห้าขีดห้า รายวันรายวัน เดบิตใบสำคัญจ่ายที่ห้าขีดห้า สองห้าหกแปดศูนย์เป็นค่าซื้อสินค้าเธอก็ซื้อกับภาษีซื้ออ่ะคูณเจ็ดหารร้อยเจ็ดออกมาจะเป็นภาษีซื้อ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ แล้วก็ลบกันก็จะเป็นซื้อ สองหมื่นสี่พัน ใช่ป่ะเสร็จแล้วเธอก็ออกใบสำคัญ สองใบ เป็นนี่แหละเป็นซื้อนี่แหละแต่หารสอง สองหมื่นสี่หารสองได้เท่าไหร่ หมื่นสองเนอะ อืมก็จะออกเป็นซื้อสองใบด้วยยอดหมื่นสอง หมื่นสองจะเป็นสองหมื่นสี่อ่าเธอก็ไปทำใบสำคัญขึ้นมาสองใบ ใบถัดไป นะก็เป็นหกขีดห้ากับหกขีดหก ร้านนำโชค ออกแทนใบสำคัญที่ห้าขีดห้า ห้าขีดห้า อันนี้ก็จะเป็นหมื่นสองซื้อสินค้าหมื่นสอง ภาษีคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไป สิบสอง เจ็ด แปด สี่กับแปดร้อยสี่สิบ แปดร้อยสี่สิบรวมกันก็เป็นหนึ่งสองแปดสี่ศูนย์ หนึ่งสองแปดสี่ศูนย์อ่ะตะกี้ครูลืมบอก แล้วเธอจะต้องไป เนี่ย ห้าขีดห้าเนี่ย ตรงช่องการจ่ายเงินเธอก็ต้องเขียนว่า วันที่เท่าไหร่ที่เธอแบ่งชำระ วันที่สิบเก้านะ สิบเก้ามิยอแล้วตรงช่องเลขที่เช็คเธอก็เขียนหน้าบัญชีของรายวันนะรวหก แล้วก็วงเล็บว่ายกเลิกแต่อันนี้มันไม่ได้อยู่ที่เราไงแต่ถ้าอยู่อ่ะเธอต้องทำอย่างเงี้ยนะแล้วก็มาออกสองใบ แล้ววันนี้ เธอจ่ายฉบับนี้ จ่ายฉบับแรกหกขีดห้าก็คือหนึ่งสองแปดสี่ศูนย์อ่ะเธอก็ไปจ่ายเช็คหกขีดห้า นะหนึ่งสองแปดสี่ศูนย์ หนึ่งสองแปดสี่ศูนย์นำโชคห้าศูนย์หกวันที่สิบเก้าเธอก็ไปลงในช่องการจ่ายเงิน วันที่สิบเก้า ห้าศูนย์หก ก็เสร็จแล้ว ต่อไปวันที่เท่าไหร่ ส่งคืนสินค้าให้บริษัทแสงเทียน สามพัน มาส่งคืน สามพัน ภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้วิธียกเลิกใบสำคัญใบเดิมยกเลิกแสงเทียนเธอไปดูแสงเทียนซิเป็นที่ไหน เป็นที่เราซื้อนี่แหละยกมาไม่มีแสงเทียน นี่หกขีดสี่นะ เธอก็ไปเดบิตใบสำคัญจ่ายที่หกขีดสี่ ไปลดยอดใบสำคัญสี่แปดหนึ่งห้าศูนย์ ไปลดยอดส่งคืนก่อนเพราะซื้อซื้อแล้วไม่ลดยอดซื้อทั้งหมดนะถ้าเป็นส่งคืนจะต้องเป็นส่งคืนแล้วที่เหลือถึงไปลดยอดซื้อ ส่งคืนเท่าไหร่ สามพัน เธอก็ไปส่งคืน สามพัน แล้วก็จะเป็นยอดซื้อเอา สามพัน ลบ สี่หมื่นห้าพัน ก็จะเป็น สี่หมื่นสองพัน อ่ะ สี่แปดหนึ่งห้าศูนย์ ทีละขั้นทีละขั้น เดบิตใบสำคัญจ่ายที่หกขีดสี่ สี่แปดหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็ไปเคส่งคืนสินค้า สามพัน แล้วก็ไปซื้อนะเอา สี่หมื่นห้าพัน ลบ สามพัน ก็จะเป็น สี่หมื่นสองพัน แล้วก็ไปลดยอดภาษีซื้อออก แสงเทียนอยู่นี่ สามหนึ่งห้าศูนย์ นะ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะ แล้วเธอก็ไปหมายเหตุ ในช่องการจ่ายเงิน โดยเอาวันที่ ยกเลิกเนี่ย ยี่สิบสอง ลวหก วงเล็บว่ายกเลิกนะ ยกเลิก แล้วก็ออกใบสำคัญใบใหม่ ก็วันที่ยี่สิบสองนี่แหละ ออกใบสำคัญที่หกขีดเจ็ดให้บริษัทแสงเทียนออกแทนหกขีดสี่ จำนวนเงินก็เป็นยอดสุทธิก็คือ สี่หมื่นสองพัน นะ สี่หมื่นสองพัน ออกใหม่ด้วยยอดเนี้ยยอดเดิมเนี่ย สี่หมื่นสองพัน เนี่ยก็คือที่หักส่งคืนไง สี่หมื่นสองพัน ซื้อ สี่หมื่นสองพัน คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นภาษีซื้อ สองเก้าสี่ศูนย์ แล้วก็เป็นใบสำคัญ สี่สี่เก้าสี่ศูนย์ ออกแทนออกแทน นะ อ่ะ ครูลืมโพสต์ไปแยกประเภทว่ะ เนี่ยในรายวันเนี่ยตะกี้นี้ห้าขีดห้านี่ครูโพสต์ไปยังอ่ะเธอก็ต้องโพสต์ไป นะ หรือจะทำให้เสร็จแล้วค่อยโพสต์ทีเดียวอันนี้ใบสำคัญจ่ายห้าขีดห้าเนี่ยเธอก็ต้องไปแยกประเภทใบสำคัญจ่ายห้าขีดห้า สองห้าหกแปดศูนย์ และนี่ใบสำคัญจ่ายที่หกขีดสี่ สี่แปดหนึ่งห้าศูนย์ก็ต้องมาเนี่ยอ้างว่าสมุดรายวันเราหกเนี่ยเนี่ย ต้องโพสต์มาแยกประเภทรายวันโพสต์ไปแยกประเภททันที หรือจะโพสต์ทีหลังก็ได้แล้วแต่เราเนาะ โพสต์ทีหลังก็ได้โพสต์ไปโพสต์มางง นะต่อไป จ่ายเช็คให้สำนักงานประกันสังคมที่ยกมาปะนี่สำนักงานประกันสังคม ห้าขีดสิบเก้า แปดพันหมดแล้วเนอะที่ยกมาเนี่ยเธอก็ไปลงในทะเบียนจ่ายเช็ค สำนักงานประกันสังคม ห้าขีดสิบเก้า แปดพัน แล้วก็ไปหมายเหตุในช่องการจ่ายเงินของห้าขีดสิบเก้าแต่ไม่ได้อยู่ที่เรา ก็เสร็จละ ต่อไปวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบห้าจ่ายชำระหนี้ให้บริษัทแสงเทียนทั้งหมด ยี่สิบห้าแสงเทียนไปหาแสงเทียนก่อน แสงเทียนนี้ไม่ใช่แล้วพอยกเลิกไปแล้วหาแสงใหม่ คือนี้หกขีดเจ็ดนี้ด้วยยอดสี่สี่เก้าสี่ศูนย์ตรงนี้ มันมีเงื่อนไขไหมไปดูแสงเดิม ที่เรายกเลิกไปแล้วมาออกใหม่เนี่ยสองทับสิบวันที่สิบห้าวันนี้เราจ่ายวันที่ยี่สิบห้าก็อยู่ในเงื่อนไขเราก็ต้องให้ส่วนลดเขาเนี่ยยี่สิบห้าใช่ป่ะหกขีดเจ็ดสี่สี่เก้าสี่ศูนย์ นี่นะเป็นยอดใหม่ละสี่สี่เก้าสี่ศูนย์เป็นใบใหม่ เราต้องให้ส่วนลดเขา สองเปอร์เซ็นต์ เพราะอยู่ในเงื่อนไข สองเปอร์เซ็นต์ ต้องคิดจากยอดที่ไม่มีแวตก็คือยอดซื้อนี่ สี่หมื่นสองพัน ถ้าเธออยากจะคูณเจ็ดหารร้อยเจ็ดมันก็ได้ สี่หมื่นสองพัน เหมือนเดิมนี่แหละ เอา สี่หมื่นสองพัน คูณ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แปดร้อยสี่สิบ ลบมาก็เป็นเช็ค สี่สี่หนึ่งร้อยเสร็จแล้วเธอก็เอาเลขที่เช็คกับวันที่ไปใส่ในช่องการจ่ายเงิน หกขีดเจ็ดเหรอเนี่ย วันที่จ่ายกับเลขที่เช็คก็เสร็จแล้ว ต่อไปวันที่ ยี่สิบเจ็ดซื้อวัสดุสำนักงาน เธอก็เดวัสดุสำนักงานไม่ใช่ซื้อนะซื้อของเราเป็นซื้อสินค้า สี่ศูนย์หกหกรวมมูลค่าเพิ่มแล้วจากร้านใบตอง อันนี้ซื้อ เธอว่าจ่ายเงินอย่างเนี้ย ยังเนาะ หรือจ่ายแล้วซื้อ เขาไม่ได้บอกว่าจ่ายค่าวัสดุซื้อซื้อมาดูที่ทะเบียนจ่ายเช็คเขาจ่ายยังยังเนาะเขาบอกซื้อเขาไม่ได้บอกว่าจ่ายเงินค่าวัสดุอ่ะแสดงว่ายังไม่ได้จ่ายนะหกขีดแปดร้านใบตองซื้อวัสดุ นะเป็นเงินสี่ศูนย์หกหกรวมมูลค่าเพิ่มแล้วนี่ก็คือนี้ใส่เข้าไปเลยในใบสำคัญสี่ศูนย์หกหก แล้วก็เป็นวัสดุสำนักงานนะใส่อีช่องซื้อนี่ไม่ได้นะนี่ซื้อสินค้าอันนี้ซื้อวัสดุก็ต้องเดวัสดุสำนักงานเธอก็สี่ศูนย์หกหกคูณเจ็ดหารร้อยเจ็ด ก็จะเป็นภาษีซื้อสองหกหก เอาไปลบสี่ศูนย์หกหกก็จะเป็นวัสดุ สามพันแปดร้อย ก็เสร็จแล้วอันนี้ซื้อยังไม่จ่ายเนาะ ตะกี้แอบดูแล้วไม่ได้จ่าย อ่าต่อไปผู้รักษาเงินสดย่อยเบิกชดเชยเงินสดย่อยเธอก็เอาพวกนี้บวกกันนะห้าร้อยบวก หนึ่งพันสองร้อย พันหนึ่งภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าพันหนึ่งนี้ยังไม่รวมภาษีนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพันก็คือ หนึ่งพันเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นเธอต้องตั้งเป็นหนี้ด้วยยอดที่บวกแวตคือ หนึ่งพันเจ็ดสิบ อ่าครูก็จะทำใบสำคัญขึ้นมาด้วยยอดอันนี้ หนึ่งพัน สองพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เป็นค่าเนี่ยสามค่าเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะเป็นค่ารับรองห้าร้อยค่าพาหนะ พันสอง ค่าโทรศัพท์ พันหนึ่ง บวกภาษีอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น เจ็ดสิบ นะ พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ รวมกันเป็น สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ เสร็จแล้วครูก็จ่าย จ่ายเงินให้พนักงานรักษาเงินสดย่อยนะ ศูนย์เก้า พนักงานรักษาเงินสดย่อย หกขีดเก้า สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ก็มาลงในช่องการจ่ายเงิน เอาวันที่จ่ายกับเลขที่เช็คมาใส่ เสร็จแล้ว ต่อไปจ่ายเงินเดือนเหมือนเดิม จ่ายเงินเดือน ห้าหมื่น มีเงินเดือนอย่างเดียว หักภาษีไป สามเปอร์เซ็นต์ ประกันสังคม ห้าเปอร์เซ็นต์ กิจการสมทบอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อ้าว สามห้าสิบห้า ก็คือ พันห้า เธอก็ต้องหักภาษี พันห้า แล้วก็หักประกันสังคมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าห้าเท่าไหร่ ยี่สิบห้า สองพันห้า นะ ซึ่งอีประกันสังคมเนี่ย หักจากเงินเดือน สองพันห้าร้อย และกิจการสมทบอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันก็คือ สองพันห้าร้อย อ่า เราต้องจ่ายเงินเดือนให้เขาเท่าไหร่ อันนี้ สองพัน สามพัน สี่พัน เอา สี่พัน ไปลบ ห้าหมื่น ก็จะต้องจ่ายให้เท่าไหร่ สี่พัน ลบ ห้าหมื่น สี่หมื่นหกพัน ใช่ไหม อ่า เธอก็ต้องทำใบสำคัญขึ้นมา สามใบ ใบแรกจ่ายให้พนักงานจ่ายเงินเดือน สี่หมื่นหกพัน ใบที่หนึ่ง นะ ใบที่สอง จ่ายให้กับกรมสรรพากรด้วยยอดภาษีคือ พันห้าร้อย ใบที่สามจ่ายให้กับสำนักงานประกันสังคม ด้วยยอดอันนี้เบิ้ล สองพันห้าร้อย บวก สองพันห้าร้อย เป็นเท่าไหร่ ห้าพัน หักจากเงินเดือน สองพันห้าร้อย เป็นค่าใช้จ่ายของกิจการอีก สองพันห้าร้อย เมื่อคิดได้แล้วเราก็ไปบันทึก เอาเลขศูนย์ตกไปตัวหนึ่ง สี่หมื่นหกพัน อ่ะ เราก็ไปทำใบสำคัญขึ้นมาสามใบ ใบแรกให้กับพนักงานจ่ายเงินเดือน สี่หมื่นหกพัน นะ สี่หมื่นหกพัน เดบิตเงินเดือนเพราะหักจากเงินเดือน นะ พนักงานจ่ายเงินเดือน ใบหนึ่ง อีกใบหนึ่ง หกขีดสิบเอ็ด ให้กรมสรรพากร ภาษีหักหน้าที่จ่าย พันห้าร้อย ที่คิดไว้ หักจากเงินเดือนเหมือนกันก็เดเงินเดือน อีกใบหนึ่ง หกขีดสิบสอง ให้สำนักงานประกันสังคม บันทึกเงินประกันสังคม สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย เป็น ห้าพัน หักจากเงินเดือนก็เดเงินเดือน สองพันห้าร้อย เป็นค่าใช้จ่ายของกิจการก็เงินประกันสังคม สองพันห้าร้อย เสร็จแล้ววันนี้จ่ายเช็คให้พนักงานจ่ายเงินเดือน เธอก็ไปลงในทะเบียนจ่ายเช็ค พนักงานจ่ายเงินเดือน หกขีดสิบ สี่หมื่นหก สี่หมื่นหก ก็ไปลงในช่องการจ่ายเงิน เอาเลขที่เช็ค กับวันที่จ่ายไปใส่ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเธอก็บวกรวมยอดในแต่ละช่องในทะเบียนใบสำคัญ ก็รวมยอดในช่องใบสำคัญจ่าย ซื้อสินค้า ค่าขนเข้า ภาษีซื้อ แล้วก็ช่องอื่นๆ เช็คว่าบวกเลขถูกไหม ก็เอาสี่ตัวนี้บวกกันต้องเท่ากับตัวนี้ เมื่อรวมเลขเสร็จก็เอายอดรวมนี้ผ่านไปแยกประเภทแต่เขาไม่ได้ให้เราเปิดแยกประเภท เขาให้เปิดแยกประเภทใบสำคัญจ่ายอย่างเดียว เธอก็เอายอดสอง สอง สาม ศูนย์ ห้า หกไปแยกประเภทใบสำคัญจ่ายทางด้านไหนเครดิต เธอก็อ้างว่ามาจากทะเบียนใบสำคัญทศหนึ่งอะไรก็ว่าไป นะแยกประเภทเนี่ยสามสิบทะเบียนใบสำคัญอันนี้ก็เป็นทศหก สอง สอง สาม ศูนย์ ห้า หก ใบที่เท่าไหร่เธอก็ไปดูหัวมัน เนี่ย อ้าวนี่เขาเขียนหน้าหนึ่งอ่ะตรงนี้ก็ต้องเป็นหกถ้าอ้างหก ถ้าหนึ่งเธอก็ไปอ้างหนึ่ง อ่าเสร็จแล้วเธอก็มารวมยอดในทะเบียนจ่ายเช็ค นะช่องใบสำคัญได้หนึ่งเก้าแปดหกเจ็ดศูนย์ รับส่วนลดรับส่วนลดรับสามหนึ่งห้าศูนย์ธนาคารหนึ่งเก้าห้าห้าสองศูนย์ อยากจะรู้ว่าบวกเลขถูกไหมก็เอาสองตัวนี้บวกกันเท่ากับตัวนี้ไหมถ้าเท่าก็ถูกแล้ว เสร็จแล้วก็ให้เธอเปิดแยกประเภทใบสำคัญจ่ายเธอก็ไปแยกประเภทใบสำคัญจ่ายทางด้านไหน เดบิต เธอก็ไปเดบิต หนึ่งเก้าแปดหกเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดหกเจ็ดศูนย์ เธอก็เอาเดบิต กับเครดิตเนี่ยเอาเครดิตนี้บวกกัน เอาเดบิตนี้บวกกัน แล้วจับมาลบกันมันจะคงเหลือสองสามสี่หกศูนย์ เดี๋ยวเราทำรายละเอียดใบสำคัญมันก็จะได้สองสามสี่ศูนย์หก สองสามสี่ศูนย์หก นะสองสามสี่ศูนย์หกเราก็ไปเก็บจากในทะเบียนใบสำคัญ ช่องการจ่ายเงินที่มันว่างๆไว้ อย่าลืมเอารายวันผ่านไปแยกประเภทใบสำคัญนี้ด้วยนะ ผ่านตอนหลังก็ได้เธอจะได้ไม่งงเดี๋ยวสับไปสับมา ลงเสร็จแล้วค่อยผ่านทีเดียวก็ได้เนาะ อืม อ่ะ เราก็มาเก็บ ไอ้ที่ยกมานั่นหมดแล้วนะเธอจำได้ปะ อ่ะนี่หมดแล้ว เอาดูที่มีเงิน หมดแล้ว นะ หมดแล้วอันนี้ยกเลิกก็หมดแล้วหมดแล้วก็จะมีช่องนี้ เปลี่ยนสีก่อน นี่อันนี้ ใบที่หนึ่งนะก็คือบริษัทนำโชคหกขีดหก หนึ่งสองแปดสี่ศูนย์ อ่าหกขีดหกนำโชคหนึ่งสองแปดสี่ศูนย์ หกขีดหก นำโชค หนึ่งสองแปดสี่ศูนย์ เสร็จแล้วไปดูอีก นี่ หกขีดแปดล้านใบตองสี่ศูนย์หกหก หกขีดแปดล้านใบตอง สี่ศูนย์หกหก ต่อไป นี่ก็หมดแล้วนะ นี่ก็หมดแล้วนะ ก็เหลืออีกสองใบ หกขีดสิบเอ็ดกับหกขีดสิบสอง พันห้ากับห้าพัน หกขีดสิบเอ็ดกับหกขีดสิบสอง พันห้า กับห้าพัน อันนี้กรมสรรพากร นี้สำนักงานประกันสังคม รวมแล้วได้สองสามสี่ศูนย์หกเท่ากับยอดคงเหลือใน ใบสำคัญจ่าย แสดงว่าถูกหรือยัง ถูกแล้ว นะ แค่นี้เนอะ